ย่างใหม่ๆเลยครับนี่ซูมดูครับน้องเบียร์
เบิ้งเ
นี่ครับ
ตลอด
ไก่ย่างเบิ้งตลอดบ่ลุง คุณลุงขายไก่อยู่บ่
บอกครับผมเอากระดูกคนนี้มา
อ๋อลุงเอาไก่บ่ผมเลี้ยงนะ เอาให้ลุงสักสองไม้
จ้า
เอาให้ลุงสองไม้ตัวใหญ่ๆลุง
ผมเคยเห็นทักไปเห็นอยากได้เห็นสังกะสีเนี่ย
ครับ อ๋ออยากได้สังกะสีไปไหน
เมื่อแตกมันแล้ว
อ๋อเคยทำไปขอความช่วยเหลือจากน้องดิว
ผล แมนครับ ให้โอนเงินมา600เอาเงินจ่าย
ลุง ไก่ย่างเขาสวนกวางบ่ครับแสบๆเด้อพี่น้องนะครับไก่ย่าง เอาบอเอาบอ แสบๆพี่น้องนะครับ จัดไปโหลดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ไม่
ผมเบิ่งเฟซตลอด
ยัง
ผมก็เห็นตัวจริง
แม่ไม่เท่าไหร่ครับ
160 บาทค่ะ
160ไม่ละ50ได้บอ
ครับ สำหรับ
คือต่อครับ
เอาโต๊ะใหญ่
ลาบปลาดุก
นะ
อ๋อขอถ่ายรูปน้ำ
หนึ่งสอง เอาแมสออกแล้วพ่อเอาแมสออกอีกนะ หนึ่งสองสาม โอเค
มาเอาอีหยังก็พอเดี๋ยว
ขออนุญาตถ่ายด้วยเลยนะคะ
กระดูกไก่บ่
โอ้ย
เอาไปกินหนม อวยพรให้หลานนะ
ผมป่วยทีนึงแล้วอยู่ในสีเพชร
อันนี้ให้แล้วบ่เอาคืนเด้
อวยพรขอให้ เรื่องนี้
โซ่มันมาลำลำรวยรวยแล้ว
ครับ
กัดอยู่นี่มารวย
ครับพ่ออย่าเว้าหลายคำนี่หลาบ่มักเด้ หลามักแบบหาเช้ากินคำ
อวยพรให้แม่วันเกิดตอนนั้น
ครับ
ผมอวย
ของเราได้ยัง อ๋อ เอาขึ้นรถเลยนุ่น
เอาไปกินบ้านบ่
อะไรพ่อ
ไปกินบ้านบ่
แมนไป
แต่ของลุงของลุงด้วยนะคะ
ของลุงได้ยัง
เป็นแปด
ของลุงก็ให้ลุงเลยครับ ให้ลุงเลยอ่ะ
ไม่นี่ไงของลุงนี่ไง
ขอบคุณครับ
อ๋อของลุงเขารอได้พ่อ
ครับ
ของลุงเขาบนเตารอได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่ได้
แปด
เท่าไหร่ครับแม่เท่าไหร่ มา
ได้เดี๋ยวน้องคิด
เอาเท่าที่ได้ไม้ละ160 8ไม้ ไม้ละ160อ่ะ5,000ไม่ต้องทอนครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับขอคำอวยพรหน่อยแม่
แม่อวยพร
ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อสุขภาพแข็งแรงให้เจริญเจริญในการงานหน้าที่ได้ลูกเด้อ
ครับให้แล้วไม่เอาคืนนะ
ครับ
หลายรอบแล้วมาหลายรอบ
รับแม่ อ่ะ ไก่
เอาไก่ไปด้วย
ได้ไก่ยัง ถ่ายรูป
เดี๋ยวเอาให้ลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
โอเคโอเค
เป็นบุญมากเลยอ่ะกอดคุณดิวก่อนลูกกอดลูกกอดก่อนกอดก่อน
เอาไก่เอาไก่เอาไก่กินหนมครับ
กอดคุณดิวก่อนสมกับที่เราเป็น FC กอดก่อนขอกอดคุณดิว
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ให้กอดด้วย
เออ
ให้กอดด้วย
ครับแม่
ถือไหมก่อน
แล้วก็ เหลือกี่ไม้เนี่ย อันนั้นเหลือกี่ไม้
เหลือเยอะ เหลือเป็น20-30นั่นแหละ
เหลือกี่ไม้พ่อกี่ไม้
ไม่เดียวค่ะ
พ่อเอาเครื่องใหม่ครับ
เดี๋ยว อันนี้ให้พ่อสอง ไม้หนึ่งไม้หนึ่งได้ไหม
อ๋อด้วยกัน
คนละไม้เดี๋ยวดิวเลี้ยงเองไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อค่ะ
ครับแม่ คนละไม้ได้ไหม ขอบคุณครับ